แค่คุณทำแบบนี้ในทุกๆวันในตอนเช้า ค่าน้ำตาลในเลือดของคุณลดลงแน่นอน มีอะไรกันบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ญาดาดูแลเบาหวานค่ะสำหรับใครที่เป็นเบาหวานหรือก็มีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ วันนี้ญาดามีเทคนิคการลดน้ำตาลมาฝากกันนะคะ มีอะไรกันบ้างค่ะ ตามญาดามาดูกันเลยค่ะหนึ่งเลยค่ะ ก็คือให้ดื่มน้ำเปล่าสองแก้วหลังตื่นนอนนะคะ เพราะว่าการดื่มน้ำเปล่าหลังตื่นนอนนะคะ จะช่วยให้ร่างกายของเราอะค่ะ เผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำตาลลดลงได้ดีขึ้นเช่นกันนะคะสองค่ะ ก็คือแนะนำว่าให้ทานเป็นข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรเบอรี่นะคะ ดีกว่าค่ะ เพราะว่าสำหรับใครที่ชอบทานข้าวเหนียวหรือว่าข้าวขาวค่ะในตอนเช้านะคะ ก็แนะนำว่าลองเปลี่ยนมาเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรเบอรี่ก็ดีนะคะ เพราะว่าข้าวกล้องหรือข้าวไรเบอรี่ค่ะ ดัชนีค่าน้ำตาลจะต่ำนะคะ ก็ทำให้ค่าน้ำตาลของเราลดลงได้เหมือนกันนะคะสามค่ะ แนะนำว่าให้ออกกำลังกายในตอนเช้านะคะ ในตอนเช้าแนะนำว่าให้เป็นการเดินก็ได้นะคะ อย่างน้อยค่ะ ก็คือให้เดิน สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เดินแบบว่าให้โดนแดดอ่อนๆนะคะ ในตอนเช้าค่ะ เพราะว่าการโดนแดดนะคะ ก็จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราดีขึ้นนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่าน้ำตาลของเราลดลงได้เหมือนกันนะคะและสำหรับใครอะค่ะ ที่มีน้ำตาลขึ้นสูงอะค่ะ น้ำตาลในเลือดของเราสูงอะค่ะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ค่ะ ไปลองทำดูกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราลองทำอะค่ะในทุกๆวันนะคะ ก็จะทำให้ค่าน้ำตาลเราดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็กินดีอยู่ดีกับญาดาดูแลเบาหวานก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วค่ะ ญาดาเองค่ะ จะดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ด้วยสมุนไพรนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ กลูแคร์ค่ะ ตัวกลูแคร์ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสมุนไพร สิบเอ็ด ชนิดนะคะ จะช่วยโดยตรงอะค่ะในการลดเบาหวาน ความดันไขมัน อาการมือเท้าชา ตาผ้ามัวปัสสาวะบ่อยนะคะ นอนไม่หลับ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศทานได้ แล้วก็ตั้งครรภ์ทานได้นะคะ ง่ายๆค่ะ แค่วันละสองเม็ดก่อนนอนเท่านั้นแค่นี้ค่ะ เบาหวาน ความดันไขมันของคุณนะคะ ลดลงแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักหาญาดาได้นะคะ ตามรายละเอียดข้างบนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า